สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไป เที่ยวบุญบั้งไฟที่สปปลาวนะครับ บ้านกล้วยนะครับ อากาศคือฝนตกพี่น้องพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับพี่น้องสิได้ถ่ายได้บ่สิได้ถ่ายบ่ ไปลุ้นแล้วกันนะครับว่า เป็นยังไงครับพี่น้องนะครับออกเดินทาง ด่านพรมแดนไทยลาวบึงกาฬนะครับพี่น้อง ไปจากนี้ก็ประมาณ 40 โลนะครับ นะครับพี่น้อง เดินทางไปเลย ตอนนี้ก็ได้ข้ามมาฮอดสปปลาวแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเห็นหนังสือเข้าเมือง ฝั่งทางมันจะเป็น ด่านพรมแดนบึงกาฬนะครับ มันแพครับ
บ้านโพนเจริญคือหังฮักเขาสอง
เมือง
ผ่านกี่แดดฝน กี่หนาวบนทางสร้างฝัน กอดกันร้องไห้ หลายคราวยังสู้กัดฟัน อยากยืนข้างกัน แม้วัน ยากปางตาย ด้วยเกียรติผู้ชายอ้ายให้สัญญา บ่สิ้นชีวา แม้ดาวจะหา มาให้ จะรักสาวลาว ให้เท่า ชีวิตบ่าวไทย ขอบคุณหัวใจ ที่ทนสู้มาด้วย กัน บ้านโพนเจริญคือหังฮั เขาสองคน ผ่านกี่แดดฝน กี่หนาวบนทางสร้างฝัน กอดกันร้องไห้ หลายคราวยังสู้กัดฟัน หยัดยืนข้างกัน แม้วัน ยากปางตาย ด้วยเกียรติผู้ชายอ้ายให้สัญญา บ่สิ้นชีวา แม้ดาวจะหา มาให้ จะรักสาวลาว ให้เท่าชีวิตบ่าวไทย ขอบคุณหัวใจ ที่ทนสู้มา
บั้งไฟขึ้นแล้วพี่น้องอยู่บ้านกล้วย อันนี้ผม จะไปทางเข้า หัวครับทางเข้าสะพาน ไปทางนี้ก็ได้ครับบ้านกล้วย มีสองทาง ขากลับในรถติดแน่นอนครับคนหลาย นี่น่าจะเป็นเส้นทางหมายเลข13เนาะ
ละแดน ให้อายมาเป็นแฟน
โอ้รถอย่างใหญ่แท้นี่ เอาไปใส่วะ
ขอบใจสงสาร
เอามาเล่านี่บอก ฮะ
สั่ง
แกหิน โอ้
ปากกระ
นะครับบ้านเมืองกัน
นางฟ้ามีจริง บนรถสองแถวโซ กี จึงเกิดตำนานหักสองแผ่นดินทัน ที ผ่านมาหลายปี หักเขา บ่เคยห่างกัน
เปิดใช้เร็วๆเลยนะครับนี่ปลายปี เป็นเดือนธันวา เข้าได้บ่บ้านกล้วย ไปบ่เป็นเลย วิวบรรยากาศ
เขาก็เที่ยวอยู่
โอ้นี่เขาเที่ยวอยู่นี่ มันมีคนอยู่ไหมบ่ครับ
ทางนี้
โอ้นึกว่าจะได้กลับไปทางเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้ใช้แล้วนะครับเดือนธันวา ทางนี้แล้วแต่โดดแล้วครับจนหญ้าขึ้นแล้วครับ ถ้าฝั่งไทย บริท่าฝั่งไทยท่าสะพานกลางแม่น้ำโขงครับ เส้นทางเส้นนี้ตะกี้ตะเก้าเป็นทางไปให้ไปหน้า ของชาวบ้านกล้วยแถวนี้ แม่นบอกเป็นให้นาให้บ้านกล้วยบอกแถวนี้
ด้วย
มีห้วย ต่อขึ้นไปจากบ้านกล้วยในบ้านยัง
บ้านทาง ซึ่ง
อ่างซิงโอ้
มันมีทางตัดไหมเลยทาง แคมป์โขง
นี่เป็นอาคารด่านพรมแดน นี่จะไปหมดแล้วครับ นี่มีรถเที่ยวอยู่ครับ
อยู่ทางกับมีทางอ้อม
แล้วเขาจะเปิดตัววะ
ประตูไฟฟ้าครับ
โอ้ ไกล เส้นทางเส้นนี้นะครับจะไปสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5ข้ามไปบ้านดอนยมหมดแล้วครับนี่เส้นนี้ เป็นเส้นทางคู่ขนาน
กอดกันร้องไห้ หลายคราวยังสู้กัดฟัน หยัดยืนข้างกัน แม้วัน ยากปางตาย ด้วยเกียรติผู้ชายอ้ายให้สัญญา บ่สิ้นชีวา แม้ดาวจะหา มาให้ จะรักสาวลาว ให้เข้าชีวิตบ่าวไทย ขอบคุณหัวใจ ที่ทนสู้มาด้วย กัน
เป็นตัวแม่เนาะตะกี้เห็นหลายเลยครับ โอ้ยังบ่ได้เฮ็ดหน้าอยู่บ่ได้ดำ มื้ออื่นก็มีบ่บั้งไฟ บ่มี
แต่มื้อนี้
มื้อสุดท้ายบ่มื้อนี้ โอ้
เด็กแก่
ครับหัวข้างหน้าครับ
ขึ้นไปได้
ฮะ
ย่างขึ้นไปได้
ไปบ่ไม่ได้ เขาจะบ่ด่าบ่ โอ้นี่ครับข้างหน้า ผ่าน
เด็กแก่
ลงทางไหนลำบาก
มา
มูทางครับ โหดนะครับ
ทางนี้เนาะ ลองให้เขาถ่ายดูว่ามีแกนกันด้วย
แอนซี่หน่วยแม่นบ่
เนี่ย
เออเหมือนการปากสั้นบ่ขาดแคลน โอ้ยเต็มเลยที่ตรง
โอ้ มองนี้
โอ้สมบูรณ์เล่นตมอยู่แถวนี้บ่ครับนี่
ตัวมันแล้วมันปลา
น่ะเต็มตีนเลยครับ โอ้ไปบ้านกล้วยหมดเลย
จอนะ
เป็นอะไรครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ แคน คุยครับ ฝั่งไทยครับฝั่งไทย เดี๋ยวพวกผมจะพากันไปบุญบั้งไฟ โอ้ โห เต็มเลย บนทางครับ เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ